สวัสดีครับก็วันนี้นี่ผมมาที่ จังหวัดกันดารนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ พนมเปญนะฮะมาเยี่ยมมาเที่ยวนะฮะ ที่บ้านของน้องที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันนะฮะมาเห็น ศาลพระภูมินะครับที่นี่ จะเห็นได้ว่าเป็นศาลพระภูมิที่อยู่ที่นั่นจะไม่เหมือนที่บ้านเรานะฮะเป็นศาลพระภูมิที่ดูน่ารักมาก นะครับ บรรยากาศจะอยู่ติดกับแม่น้ำนะผมดูบรรยากาศแล้วเหมือนกับที่จังหวัดอุทัย นะตรงแม่น้ำสแกกรัง นะฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกเกาะเกาะหนึ่ง นะเป็นอะไรที่ เป็นทำเลที่ดีมากๆนะฮะ น้ำนี้ เต็มบริเวณนั้นทั้งหมดเลยไปไหนก็มีแต่ แม่น้ำ มาเห็นที่เขา
พี่ดู พี่ดูบ้านบ้านซีทำ เลี้ยงไก่แบบนี้ด้วยดีโคตรเท่เลยพี่
ตากปลากดนะ ที่นี่ปลาอุดมสมบูรณ์มากนะ
พี่ดูดิเขาเลี้ยงไก่แบบนี่เลยอ่ะเท่มากเลยอ่ะ
อ่านี่คอกไก่ คอกไก่ เอ่อที่กัมพูชาเนี่ยเขาจะ เอ่อเลี้ยงไก่บ้านนะครับเลี้ยงไก่บ้าน นะเขาจะทำบริเวณ ให้ไก่อยู่อย่างเงี้ยนะฮะ เลี้ยงไก่บ้านที่นี่ก็ชอบกินไก่บ้านนะ อ่า
អាត្រីធម្ម ជាតិអាធម្ម ជាតិអាធម្មជាតិអា
บัส กัมพูชาเนี่ยนะ
ហ្នឹងហើយត្រីមិនចាំទេណា ធម្ម ជាតិ
โอ้เนี่ยบางไตร
ត្រី បឹង
อันนี้ไตร
ត្រីអានេះ ត្រី
นี่ไตรบ้องอันนี้ไตรแนง
ត្រី អណ្ដែងត្រីអណ្ដែងត្រី បឹង
ត្រី អណ្ដែង
อ๋อ
បឹង
บาง
ត្រី បឹង
นี่เขาเตรียมเขาเตรียม ทำปลาย่างปลาดุกนะครับย่างปลาดุกเพื่อที่จะ เมื่อกี้ผมเห็น ผมเห็นเขา กินไอ้นั่นน่ะเห็นสะเดาเนี่ยเห็นสะเดาเนี่ยเนี่ยนะสะเดาน้ำปลาหวานเนี่ย เห็นสะเดา เนี่ย เห็นสะเดาแล้วก็ มีย่างปลาดุกอ่าวันนี้มาบุกมาถึงครัวเลย
អ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ឺ អឺ
เนี่ยแตรนแดง
ត្រីអណ្ដែង
แตรนแดงอยู่เธอนาบานนี่
អាហ្នឹងគេដាក់
ตัวดะดักปึงไก่
ដាក់ លប
ដាក់ មង ដាក់មង ចា
โอ้ดักล้อม
ហ្នឹងហើយ
ដាក់លោក
ดักล้อม
ដាក់ លប
โอ
មាន លប
้ อือหือ อันนี้เลยเนี่ยนะ
សាច់ឆាខ្ញី
อ๋อชาชาดักขยาย
ចាសាច់មាន់
ชาดักขยายใส่เมินก็คือเขาผัดนะครับผัด ใส่ขิง นะไก่ ที่นี่เนี่ยผัดใส่ขิงนี่ค่อนข้างที่จะเขาทำอร่อยมากนะเขาทำอร่อยมาก เขาทำอร่อย เอ่อขยมปรับทานึง กีทานี่ ดะจะงานครั้งเนี่ย เนี่ยชาขยายเนี่ยจะไง
ចា
ชาขยายดะดะเมือนนอดะใส่เมือน
មាន់
ดะใส่เมือน
ញាត់
นะชาขยายดะใส่เมือน
ចាដាក់សាច់ញាត់
เอาละ
อ่ะโอเคเลย
เนี่ย เก่งเลยเนี่ย อ้าววันนี้มีกดเลย นี่นะฮะข้าวครัววันนี้ข้าวครัวมาทำผัดพริกขิง นะผัดพริกขิงไก่ เอ่อที่นี่นี่ขึ้นชื่อนะขึ้นชื่อผัดพริกขิงไก่นี่จะขึ้นชื่อมากเขาทำอร่อยมากนะแต่วันนี้อร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขากำลังปรุงอยู่แล้วแหละแต่ผมมาผมก็เลย ผัดซะเลย นะ ก็วันนี้ วันนี้เป็นเมนูที่ พื้นบ้านนะ เป็นเมนูพื้นบ้าน มีทำหลายอย่างแหละวันนี้ นะ ดะเนี่ยอันนี้ดะดะดะเบลอัมเบลนะฮะก็ใส่เกลือ
អំបិល
เอ่อเกลืออัมเบลอัมเบล
អំបិល
อัมเบลก็คือเกลือ
ប៊ីចេង
อันนี้
ប៊ីចេង
อายุโนโมโตะ
โนโมโต
อ่าอายุโนโมโตะก็ชูรสนี่แหละนะเขาเรียกอายุโนะเลยแหละอายุโนโมโตะ โอ้วันนี้นี่ เมนูเด็ด
ចេះចេះ
ๆเมนูเด็ดๆเขาดีใจเลยนะวันนี้ได้
មុតទេ មុតទេ
มีคนพูดภาษาเขมร
យើង មកបាច់បាច់ ទៅ ដៃហើយបាច់បាច់ធ្វើ មួយលឿន ជាប់ដៃអើយ ជួយលឿនអត់ជាប់
คุยกับเขา อันนี้สกอร์ดันเต็กเนาะ
ក៏តិច ទៅ
อ๋อดัสกอร์ นะ ธรรมะทแมงอย่างนั้นเป็นเชฟเลยเนี่ย วันนี้รู้สึกจะมีตำมะกอด้วย
ទឹកត្រីតិច
ดะตึกไตรติดอ่ะ
ត្រីតិច
ตึกไตรนี่บ้านเธออยู่แนงบ้านอ่ะ
ចា
เธอเองเหรอ อ๋อติงกี่มัว
នេះនេះធ្វើខ្លួនឯង
อ๋ออันนี้เธอแนง
ទិញដបគេដែរសុំដបគេដាក់
อ๋อส้มตำปีดา ยัวยัวไตรไอ้เธอตึกไตรเนี่ย
ត្រីដល់ចេះចោល
อ๋อ
អ
จานเจียว
ូត្រីអត់ដែង
ได้ได้
តែអត់ដែងអាំងអត់ណៃ
โอ้ยเทรนเทรนแดงนี่เวลานี่นอ อันนี้เสือเนี่ย
អានេះស្ងោរជ្រក់
อันนี้ស្ងោរជ្រក់
ស្ងោរជ្រក់អឺមាន់ស្ងោរជ្រក់សាច់មាន់ អានេះប៊ីចេង
อ๋อ
អំបិល
อันนี้ก็คือต้มยำไก่บ้าน
ណា
นะต้มยำไก่บ้าน นะเขาทำ โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้โห ในบ้านเอ่อบ้านโฮบอ่ะ
បាទ គេហូប ច្រើនអញហូបច្រើន
จังงั้นนะฮะ บ้านโฮบจะแล้วเนี่ยไงนะฮะ อ่ะ นี่ใกล้ใกล้ได้แล้ว ใกล้แล้วเครื่องปรุงพร้อม นะเรียบร้อย นี่ นี่ก็คือ ขิงนะขิง อืม ผมกินขิงสด อร่อยอร่อยขิง ปกติเรากินขิงก็ดีอยู่แล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวเมนูเมนูครบแล้วเราดูเมนูอีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ เรากำลังทำอีกเมนูหนึ่งตัวนี้นะเขาเรียกว่าชาตรวบ
แต่
นะชาตรวบชาก็คือผัดนั่นแหละ ตรวบก็คือ
ខ្លា ទ្របហូបទៅមាន ទ្របអាឆ្នាំថ្មី
เนี่ยมะเขือ
มะเขือเผาอ่า
เอ่อมะเขือเผาก็คือตรวบก็คือตรอบนั่นแหละ
ได้ហូប ទៅមានទ្រប
นะ ชาตรวบชาตรวบ ก็คือ ผัด ผมกำลังจะ
ចិត្ត
เอ่อ
មកតាំងយូរ
คั่วพริกนะครับเพื่อที่จะ
មិនមក តាំង យូរ
เอ่อตำบาท
ក៏មិនមកតាំងយូរមក
บะเมื่อตำมาจูนวะ
មកមក
บาทจำมือ
ញ៉ៃ
แต่คั่วคั่วพริกเพื่อที่จะเอ่อตำ ตำน้ำพริกปลาดุกนะเห็นปลาดุกแล้วแต่ต้องคั่วพริกซะหน่อย นะต้องคั่วพริกซะหน่อย นะปลาดุกเนี่ยกำลังปลาดุกนานะเนี่ยปลาดุกนา อร่อยมาก นะฮะ วัน วันนี้ทำเมนูหลายอย่างมาก ไปหน่อย นะ ใส่เกลือไปนิดนึงเพื่อที่จะ
ไหนจะให้ช่วยอะไรต่อ ให้บีบน้ำมะนาวให้ไหม
โอ้โหดูสาก สะใจมาก
อ๋อเนี่ยป่นปลาเหรอ
อ้าวเฮ้ย
เหมือนที่ปลาย่าง
อ๋อ โอ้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 
บีบมะนาวให้นะเอามะนาวกี่ลูก หรือจะบีบเอง
เอามะนาวสักเอ่อสองลูกก็ได้พี่
ไม่ตกนะ
นี่ปลาดุกเตรียมไว้แล้วนะ ปลาดุกนี้จะเป็นปลาดุกนานะที่นี่ปลาดุกนาจะมีเยอะมากนะซึ่งถ้าที่บ้านเรานี่จะไม่ค่อยมีแล้ว นะมีแต่แพงมาก เอ่อที่นี่เราจะไม่ค่อยเห็นที่ผมไปที่ตลาดเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นปลาดุกตัวใหญ่ๆนะเพราะที่นี่เขาไม่ค่อยกินปลาดุกตัวใหญ่ เขามีปลาดุกที่เป็นธรรมชาตินะปลาดุกนาค่อนข้างเยอะ เอาปลาใส่ละนะปลานี้เอาปลาดุกนะปลาดุกจะเห็นปลาดุกปลาดุกนาจะเป็นปลาดุกสีเหลือง นะเนื้อมันจะออกเหลือง อร่อยมาก อ่า ก็ที่นี่เนี่ย ถ้าพูดถึง เอ่อจะกิน สะเดานะจะผัดสะเดาเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเห็นสะเดาที่ ที่กินกับน้ำปลาหวานนะ คนกัมพูชาหรือคนที่บ้านผมเนี่ยจะกินสะเดากับ ป่นปลาธรรมดานี่แหละ เริ่มแล้ว
Five dollar five one dollar per per cup.
មកមានទេត្រូវអត់អត់មានទិញក្រៅនៅកន្លែងផ្សេងក៏អត់មានដែរ
But you can put together and
ทีสนะ
you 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 can you I cannot you can go go for me. Okay. Yeah, this is my phone. Ah, okay. You you yesterday I try but cannot. I don't know how to scan, but I don't know.
ใกล้จะได้แล้ว โอเค พอแล้วเดี๋ยวผมจะปรุง
Yesterday I try
พอไหม
ใส่โนโมโตะไปหน่อยพอนะอันนี้ก็มะนาวมะนาวนี่เราโอเคน่าจะกำลังพอดีเลยแหละนะใส่น้ำปลาไปหน่อยนะตึกไตรนะนะอ่าเริ่มได้แล้วแล้วก็ที่นี่เราก็จะใส่น้ำ
Pop up.
น้ำร้อนนี่แหละน้ำอุ่นก็ได้น้ำร้อนก็ได้แล้วมันก็จะเข้าเนื้อ
พี่กากหมูไหม
ฮะได้เลย
Okay,
<laughs>
เดี๋ยวนะ
อ่า
Canon.
โอเคชิมนิดนึงก็ได้
มีกากหมูด้วยเหรอ
Student เหรอ
อืม
โอ้ยของชอบเลย
อร่อยเลย
Why cannot? I think we we can pay from my from my bank or not?
เก่งแล้วมา กินเอง
รสชาติ กลมกล่อมโอเคอ่าสำหรับอาหารโอ้เต็มเต็มเลยวันนี้
You don't know.
มามาแล้ว
นี่มาดูปลาดุกนะปลาดุกนาหาทานยากมาก
ถ้าทางแกจะชอบสดน้ำ
นะ แล้วก็จะเป็น
อ๋อผมรู้แล้วผมต้องเอานี้ออกมาก่อน
สะเดานะแล้วก็จะมีมีชาตรอบ
ชาตรอบ
นะชาตรอบก็คือ
อ่าชาตรอบ
ผัดมะเขือผัดชาตรอบ
รวบ
ผัดมะเขือ
น้ำแก้วปิดที่
เนี่ย
ชาตรอบ
ชาตรอบ
เปิดแกไหนต้องเปิดเพลงเบาๆแล้ว
อร่อยมาก อือฮึ
ต้องเปิดเพลงเบา
โอ้โหมีพริกตัดอ่าเนี่ยผัดขิงผัดพริกขิงนะซึ่ง
ๆครับอาจารย์ไม่ใช้เลย
อ๋ออีทวิทสะเดาเหรอ
เนี่ยน้ำปลาหวาน
ไหน เย่อ๋อน้ำปลาหวานโอเค
นะครับขออนุญาตแลกถ้วยครับ
ต้มยำไก่เลยแหละ
ปลารับจาน
ครับ
นี่ดูบรรยากาศ
เอานี่
ผมดูบรรยากาศที่นี่เนี่ยจะ เอ่อ เปรียบได้กับที่จังหวัดอุทัยนะ แล้วก็มีแม่น้ำตัดผ่านก็คือแม่น้ำสแกกรัง นะฝั่งนู้นก็จะมีโป๊ะนะโป๊ะข้ามข้ามเรือไปฝั่ง
ตา เอ้าโอ้โห ตายแล้ว
ซึ่งเป็นบรรยากาศที่
ตายตายตาย
ดีมากๆนะนี่คือ
ไม่บอก
จุดที่ มีความน่าสนใจมากนะครับสำหรับกัมพูชา
ไม่บอกเนี่ยเราก็
เพราะว่าเขามีแม่น้ำตัดผ่านค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มาก
เออ เธอบอกเธอบอกเร็วไปนิดนึงนะจริงๆพี่กินผักทีหลังเลยนะตอนหลังอ่ะ กิน